สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันในเรื่องของ CRM นะคะ Customer Relation Management นะคะหรือว่าการบริหารลูกค้าสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะเจ้าของบริษัท เจ้าของสินค้าบริการต่างๆนะคะ เราก็มักจะคุ้นเคยกับ แผนกนี้นะคะ บริหารลูกค้าสัมพันธ์นะคะ ก็มักจะเกิดขึ้นมาเพื่อไว้ดูแล support บริการลูกค้านะคะ ที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านะคะ บริการของเรานะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราเป็นมุมของลูกค้านะคะที่เข้ามาซื้อสินค้าหรือว่าใช้บริการเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าการบริการหลังการขายนั่นเองนะคะ ถามว่ามันมีความสำคัญไหมนะคะ มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ยิ่งในยุคที่ มีคู่แข่ง นะเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะในการทำธุรกิจหรือว่า ในการทำการตลาดต่างๆ เรามีคู่แข่งอยู่แล้วนะคะหากเราสามารถนะคะบริหารจัดการลูกค้าเรานะคะได้เป็นอย่างดีนะคะอกเอาใจลูกค้าเราได้เป็นอย่างดี มีกลยุทธ์ที่มัดใจลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะ เราก็จะทำให้มีฐานลูกค้าที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ยาวนานแล้วก็เกิดการซื้อซ้ำนะคะ เพราะว่าความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้เราลองไปดูนะคะว่า มันมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะที่เรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทลูกค้านะคะกับบริษัทโฆษณานะคะก็จะมีสองคำสำคัญเนาะบริษัทลูกค้าแล้วก็บริษัทโฆษณา ทีนี้เนี่ย ในฐานะที่เราทำธุรกิจที่เป็น production หรือว่าเป็น ธุรกิจเกี่ยวกับสื่อนะคะะ เราก็ประกอบธุรกิจในขณะเดียวกันนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเราเนี่ยนะคะเขาก็ประกอบธุรกิจด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในวงการเอเจนซี่วงการ production house นะคะวงการโฆษณาเนี่ยเราก็จะเจอจะสัมผัสนะคะให้บริการลูกค้าของเราที่เขาเป็นเจ้าของสินค้าและบริการอีกทีนึงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายนะคะต่างก็เป็นเจ้าของธุรกิจด้วยกันต่างฝ่ายจะต้องเข้าใจเรื่องของธุรกิจด้วยกันนะคะ เราก็ทำธุรกิจเขาก็ทำธุรกิจนั่นเองเราก็มาเจอกันนะคะเพียงแต่ว่าแตกต่างกันในเรื่องของประเภทของธุรกิจเท่านั้นเองนะคะะ และนะคะต่างฝ่ายต่างต้องการผลกำไรเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มักจะมีกิจกรรมที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าพึ่งพาอาศัยอะไรกันอย่างไรบ้างนะคะอ่า CRM คืออะไรนะคะ CRM คือการบริหารลูกค้าสัมพันธ์ หรือการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้านะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจในความต้องการของลูกค้านะคะ CRM เนี่ยอาจจะทำ research ก็ได้นะคะ อาจจะทำเป็นโพลนะคะต่างๆนะคะ เวลาที่เราไปซื้อสินค้าบริการต่างๆนะคะ เรามักจะ อ่าบางที เขาชวนให้เราสมัคร member ใช่ไหมคะ เราก็จะขอข้อมูลนู่นนี่นั่นของเรา อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญนะคะสำหรับ CRM นั่นเองนะคะ เพื่ออย่างน้อยนะคะ เขาก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อลูกค้ามีความต้องการในสินค้าบริการอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้ลูกค้ามีความต้องการสินค้าแบบไหน ช่วงเวลาผ่านไปอีกช่วงหนึ่งลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อบริหารจัดการสินค้าบริการให้เหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในตลาดนั่นเองนะคะหรือสามารถเพิ่มระดับการให้บริการแก่ลูกค้าได้นะคะเมื่อลูกค้าเจอปัญหาแบบนี้เจอปัญหาแบบนี้แต่ละเคสที่เข้ามานะคะก็จะเข้ามา เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญนะคะแล้วก็สามารถทำให้เราพัฒนาการให้บริการลูกค้าได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะต่อมานะคะสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในด้านผลิตภัณฑ์แล้วก็การบริการได้อย่างตรงจุดนั่นเองนะคะโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กเสื้อผ้านะคะสินค้ามีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยความความต้องการของลูกค้าในแต่ละ Product เนี่ยนะคะมันก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี อาร์ เอ็ม ต้องมีฐานข้อมูลที่ค่อนข้างดีแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้อย่างแตกฉานด้วยนะคะอ่ะและนะคะ ซี อาร์ เอ็ม ในปัจจุบันนี้นะคะจะต้องสามารถใช้เทคโนโลยีนะคะแล้วก็บุคลากรได้อย่างมีหลักการด้วยนั่นเองนะคะที่สำคัญเนี่ยต้องเข้าใจในเรื่องของการทำ research นะคะหรือว่าการทำโพลเป็นสำคัญนั่นเองค่ะ เป้าหมายของ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ ซี อาร์ เอ็ม ทำเพื่ออะไรบ้างนะคะเมื่อกี้เราเกริ่นคร่าวๆไปแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นสรุปให้ฟังนะคะอันแรกนะคะ ซี อาร์ เอ็ม นะคะใช้บริการลูกค้านะคะก็คือให้บริการลูกค้าหลังการขายนะคะ รวมถึงการเก็บข้อมูลนะคะพฤติกรรมการใช้จ่ายความต้องการของลูกค้านะคะเพื่อเอามาวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้เนี่ย ในเทอมที่แล้วนะคะหากใครเคยเรียนด้วยกันนะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคอะไรพวกนี้นะคะส่วนใหญ่คนที่ทำ survey นะคะทำ research เกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะก็สามารถขายข้อมูลให้กับ ซี อาร์ เอ็ม ของแต่ละบริษัทได้เหมือนกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถนำมาพัฒนานะคะตัว Product หรือว่าบริการนะคะรวมถึงนโยบายในด้านการจัดการลูกค้าสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะและเป้าหมายสูงสุดนะคะของ ซี อาร์ เอ็ม นะคะก็คือเปลี่ยนจาก คือข้อดีของการทำ ซี อาร์ เอ็ม ในดีอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ย ซี อาร์ เอ็ม มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อลูกค้าได้เข้ามาได้ทดลองอซื้อใช้สินค้าบริการคือเขามาเป็นลูกค้าของเราแล้วถ้าเขายังไม่ได้มาเป็นลูกค้าของเรามันก็จะไม่เกิด ซี อาร์ เอ็ม เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าอ่ะอันนี้เราแน่ใจได้ว่าคนที่เราจะทำ ซี อาร์ เอ็ม ด้วยเนี่ยเขาเคยใช้สินค้าและบริการของเรานะคะแล้วกลุ่มนี้เคยใช้อยู่แล้วเขาก็จะรู้ข้อดีข้อเสียนะคะเขาเดินเข้ามาขนาดนี้แล้วนะคะเราจะใช้กลยุทธ์อะไรมัดใจเขาไม่ให้เขาเดินจากไปหรือว่าสวิตช์แบรนด์เปลี่ยนไปใช้แบรนด์อื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ซี อาร์ เอ็ม นะคะเป้าหมายสูงสุดเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนจากผู้บริโภคปกติที่มาซื้อของเรานะคะให้เป็นลูกค้าที่จงรักภักดีตลอดไปหรือว่าเป็น customer loyalty นั่นเอง นะคะะถ้าบริษัทไหนนะคะ ทำ ซี อาร์ เอ็ม ได้แบบจนลูกค้ากลายเป็น loyalty แบบนี้เนี่ยถือว่า ซี อาร์ เอ็ม ที่นี่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกไม่เปลี่ยนใจไปใช้ยี่ห้ออื่นใช้ Apple ฉันก็จะใช้แต่ Apple ใช้ Samsung ฉันก็จะใช้แต่ Samsung ใช้ ดี แท็ก ก็จะอยู่แต่กับ ดี แท็ก True ก็ True ใช่ไหมคะ เอ ไอ เอส ก็ เอ ไอ เอส แบบนี้ก็คือไม่เปลี่ยนใจนะคะเพราะเราคุ้นเคยนะบริการหลังการขายดี service ดีโปรโมชั่นดีอะไรต่างๆนานาตรงนี้นะคะก็คืองานของ ซี อาร์ เอ็ม ล้วนๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะให้ความสำคัญกับ ซี อาร์ เอ็ม มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ธุรกิจของคุณขึ้นอยู่กับเจ้าของธุรกิจนะคะว่าจะมุ่งให้ CRM มากน้อยแค่ไหนนะคะอ่ะทีนี้การดำเนินงานในส่วนของ CRM นะคะอ่าก็จะมีทั้งหมด ห้า ระยะด้วยกันนะคะ ระยะแรกนะคะคือระยะเริ่มความสัมพันธ์นะคะเริ่มความสัมพันธ์นะคะดูจากภาพก็เริ่มความสัมพันธ์นะคะอ่า หลังจากที่ ลูกค้าเข้ามาใช้สินค้าบริการของเราแล้วนะคะลูกค้ามาจ้างเราทำสื่อลูกค้ามาจ้างเราทำโฆษณาแล้วนะคะอ่ะเราควรทำความเข้าใจลักษณะเฉพาะนะคะและธรรมเนียมปฏิบัติของบริษัทนั้นสมมุติว่าเป็นบริษัทสินค้าของคนไทยมาจ้างเราทำเขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นบริษัทต่างชาติมาจ้างเราทำโฆษณานะคะเขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติของบริษัทเขาอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหน้าที่หนึ่งนะคะของ CRM ที่ต้องติดตามตรวจสอบว่าเขาเป็นคนแบบไหนนะคะที่จะเข้ามาดีลงานกับเรานะคะแล้วก็ตั้งใจสานสัมพันธ์อันยาวนานนะคะพยายามเข้าใจอดทนนะคะต่อความเข้าใจผิดหรือความยุ่งยากที่เกิดขึ้นแน่นอนเวลาที่เราดีลงานกันมันจะเกิดข้อผิดพลาดนะคะน้อยมากนะคะที่งานจะราบรื่นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย CRM ก็จะต้องพยายามเข้าใจแล้วก็อดทนด้วยหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ต้อง record ไว้นะคะแล้วก็ เอามาวางแผนร่วมกันว่าจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นในเคสต่อๆไปยังไงบ้างนะคะอ่ะสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดกับบริษัทลูกค้านะคะเริ่มจากการรักษาความลับ นะคะคือความลับทางการค้าค่อนข้างสำคัญนะคะคุณจะเห็นว่า ถ้าบริษัทโค้กเนี่ยใช้ บริการการทำงานโฆษณาบริษัทไหนเนี่ยบริษัทเป๊ปซี่ก็จะไม่ใช้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่เป็นคู่แข่งกันเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้บริษัทโฆษณาเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะการรักษาความลับนะคะทางการค้ารักษาชื่อเสียงนะคะแล้วก็การแสดงความสามารถต่างๆให้เกิดกับ ลูกค้าของเราให้เขาได้เห็นนะคะะให้เวลาในการทำงานนะคะเพื่อศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะในระยะเริ่มความสัมพันธ์นะคะก็ศึกษาข้อมูลคุยกันไปคุยกันมานะ สองนะคะเริ่มมีการวางแผนร่วมกันแล้วนะคะเราควรดึงลูกค้านะเข้ามาวางแผนกำหนดกลยุทธ์ในการโฆษณาการสื่อสารทางการตลาดร่วมกับเรานะคะการทำงานจะมีประสิทธิภาพนะคะหากทั้งสองฝ่ายมีการวางแผนร่วมกันดังนี้นะคะเห็นไหมวางแผนกำหนดกลยุทธ์นะคะการตลาดการโฆษณาสื่อนะคะจะเลือกใช้สื่อแบบไหนนะคะมาร่วมกันกำหนดนะคะเป้าหมายการขายรอบนี้ลูกค้าหวังว่าจะขายได้เท่าไหร่ต้องการกำไรเท่าไหร่นะคะแล้วเราจะเต็มที่ในเรื่องของการลงทุนในการโฆษณาซื้อสื่อเท่าไหร่นะคะงบประมาณเท่าไหร่นะในการโฆษณารายจ่ายอื่นๆนะคะรวมถึงการวัดผลหรือว่าเรตติ้งที่เกิดขึ้นมาหลังจากที่เราทำการปล่อยโฆษณาออกไปแล้วนะคะะก็มีการวางแผนร่วมกันในหลายๆด้านแบบนี้นะคะสามหลังจากวางแผนแล้วนะคะก็จะต้องมาทำงานร่วมกันนะคะเมื่อทำงานร่วมกันนะคะบริษัทโฆษณาหรือว่าบริษัทของเรานะคะตอนนี้ให้เราสมมติว่าเราเป็นบริษัทโฆษณาเป็น production house เป็นบริษัทสื่อนะคะเราจะผลิตสื่อให้เขานะคะะเราต้องทราบว่าใครมีอำนาจในการคัดค้านหรือว่าเห็นชอบในบริษัทนั้นใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าโอ้โห ส่วนใหญ่เลยเป็นพนักงานแต่เห็นชอบกับผลงานตัวนี้มาก มีคนเดียวคือเจ้าของบริษัท นะเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นด้วยทุกอย่างก็คือจบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องชั่งน้ำหนักให้ถูกต้องว่า งานมันจะออกไปในทิศทางไหนนะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ ใครคือคนที่ตัดสินใจสูงสุด เพื่อให้เราสามารถทำงานได้ กระชับรวดเร็วนะคะแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณไม่สิ้นเปลืองเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะอ่ะเชิญลูกค้ารับรู้แนวทางการโฆษณาเสมอนะคะมีกี่ storyboard มีกี่ผังมีสื่อยังไงซื้อสื่อเท่าไหร่นะคะนี่ก็ ให้เขารับรู้ร่วมกันกับเราเสมอก็จะดีนะคะเป็นความโปร่งใสนะคะอ่ะรับคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะแล้วก็คำชมเชยนะคะเอามาปรับปรุงพัฒนานะคะต่อยอดขึ้นไปนะคะสี่หลังจากที่เรามีการทำทำงานร่วมกันแล้วนะคะเราก็จะต้องมีการ ข้อตกลงนะคะมีข้อตกลงในการทำงานร่วมกันด้วยนะคะอ่ะ เพื่อที่เวลาที่เราทำงานมันจะได้แบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ ไม่ทับลายกันในการทำงานนะคะ แล้วก็กระจายงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะทำงานไม่ชนกันอะไรนะคะอ่ะต้องตกลงร่วมกันในด้านไหนบ้างนะคะอันแรกก็คือผู้รับผิดชอบในการติดต่อสื่อสารโดยตรงเป็นใครหรือว่า เอ อี นะคะส่วนใหญ่ก็จะให้ เอ อี ทำหรือว่าบางทีเนี่ย Creative ลงไปทำงานเป็น เอ อี เองเลยไปติดต่อประสานงานเองก็แล้วแต่นะคะในการพบปะกันนะคะควรทำอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการลงบันทึกไว้เสมอนะคะงานก็คืองานบรรยากาศอาจจะดูเป็นกันเองนะคะแต่ว่าขั้นตอนและกระบวนการควรจริงจังมีการลงบันทึกเก็บหลักฐานนะคะเพราะว่า มีเคสหลายเคสนะที่ลูกศิษย์นะคะไปทำงานด้านนี้แล้วเวลาไปเจอลูกค้านะคะก็จะเจอการขโมยไอเดียเกิดขึ้นหรือบางทีเนี่ยเราก็ไปเอาข้อมูลของลูกค้ามามากจนเกินไปแล้วก็เกิดข้อฟ้องร้องกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ การเก็บข้อมูลหลักฐานนะคะเอกสารต่างๆด้วยนะคะก็จะดีนะคะกรณีที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะใครจะมีอำนาจในการจัดการเราจะตามใจลูกค้าหรือลูกค้าจะตามใจเราหรือเราจะส่งหน่วยใดหน่วยหนึ่งเข้าไปเจรจาต่อรองนะคะอ่ะ อันที่ห้านะคะการประชุมพบปะกันนะคะ เวลาที่เราทำงานร่วมกันนะคะก็ควรจะมีการประชุมพบปะกันเสมอๆนะคะเพื่อ ติดตามนะคะว่างานไปถึงไหนแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วการประชุมเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์สามประการด้วยกันนะคะอันแรกเนี่ยนะคะพิจารณากลยุทธ์และเป้าหมายนั่นคือ หลังจากที่เราวางแผนการตลาดแล้วนะกำหนดกลยุทธ์แล้วก็กำหนดเป้าหมายแล้วใช่ไหมคะเราก็จะประชุมกันหนึ่งครั้งพูดง่ายๆอ่าทีนี้นะคะหลังจากนั้นมีตอนไหนอีกอ่าทบทวนและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อสร้างสรรค์งานโฆษณานะคะอันนี้ก็พูดง่ายๆคือฝ่ายครีเอทีฟเริ่มทำงานแล้วนะคะฝ่ายสื่อเริ่มไปดีลสื่อต่างๆแล้วนะคะก็มาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งว่าโอเคมันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะอ่าและนะคะมีการบันทึกการประชุมอีกครั้งเพื่อส่งให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบทุกขั้นตอนการดำเนินงานนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนจะเยอะนะคะ แต่เวลาเราไปทำงานจริงๆแล้วเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะคะอ่าอ่าต่อไปนะคะหมดแล้วนะนะคะห้าขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะของอ่าบริษัทสื่อนะคะกับลูกค้านะคะที่จะทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็ CRM เนี่ยควรจะเข้าไปดูแลในทั้งหมด ห้า ขั้นตอนดังกล่าวเมื่อกี้นะคะอ่าการเปลี่ยนกิจการโฆษณานะคะเวลาทำงานกันไปกันมาแล้วเนี่ยนะคะบางครั้งลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนใจก็มีนะคะเคยทำงานกับเราครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีเราไม่อยากให้ลูกค้าเปลี่ยนใจหรอกนะคะเพราะงบประมาณแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะคะเราก็เป็นความเชื่อถือเชื่อมั่นนะว่าลูกค้าทำงานกับเราตลอดนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลูกค้ามาทำงานกับเราแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนไปทำที่อื่นนั่นก็หมายถึงความมั่นคงของเราแล้วแสดงว่าบริษัทเราจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะนี่มาดูเหตุผลนะคะไม่ได้ว่าทุกบริษัทจะจะเปลี่ยนกันได้ง่ายๆเนาะเหตุผลในการเปลี่ยนแต่ละครั้งมีอะไรบ้างนะคะเกิดความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ CRM ที่ต้องเข้าไปดูแลนะคะไม่พอใจต่องานสร้างสรรค์ไม่พอใจต่อครีเอทีฟทำงานไม่ตรงใจนะคะ เมื่อยอดขายลดลงทำงานออกไปแล้วทำให้ยอดขายเขาลดลงนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลที่อันตรายมากทีเดียวนะคะแล้วมันมัน discredit ตัวเราเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายมากๆนะคะอ่าต่อมาเมื่อมีข้อขัดแย้งกับลูกค้าอื่นนะคะเมื่อมีข้อขัดแย้งกับลูกค้าอื่นนะคะควรหลีกเลี่ยงนะคะโดยไม่รับโฆษณาของคู่แข่งเห็นไหมคะสำคัญมากเราต้องไปศึกษานะว่าลูกค้ามีคู่แข่งใครบ้างแล้วก็ไม่รับเคสนะคะที่เอามาชนกันความลับทางการค้าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากนะคะขนาดของบริษัทโฆษณาไม่สามารถรองรับงานได้นะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันบริบริการในบริษัทโฆษณาไม่รอบด้านก็คือไม่ได้เป็น full service นะคะจะมีแค่บางส่วนบางแผนกเท่านั้นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะการคิดค่าโฆษณาไม่ชัดเจนนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหตุผลต่างๆนะคะที่ CRM ที่อยู่ในบริษัทสื่อที่อยู่ใน Production House ส่วนใหญ่ไปรวบรวมมานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเปิดบริษัทนะคะสื่อบริษัท Production House บริษัทโฆษณาเนี่ยก็จะต้องระวังนะคะ เหตุการณ์เหล่านี้นะคะพยายามอย่าให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะอ่าต่อมานะคะเมื่อกี้คือลูกค้าเปลี่ยนใจแต่นี้ถ้าลูกค้าจะเลือกบริษัทโฆษณาลูกค้าเขาจะดูจากอะไรบ้างนะคะอันแรกลูกค้าเขาจะกำหนดความต้องการมานะคะก็คือโดยดูจากตรงนี้นะคะเส้นนะดูจากนโยบายของบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ามันควรจะต้องมีในแผนอย่างที่บอกว่าแผนที่เคยให้ทำไปในคลิปก่อนนั้นสำคัญมากนะคะเพราะว่าอ่าเวลาเราไป present หรือว่าเราเอาข้อมูลต่างๆไปลงในเว็บไซต์โปรโมทบริษัทของเราเองนะคะลูกค้าก็จะดูจากนโยบายของบริษัทนะคะดูจากบุคลากรในบริษัทนะคะศักยภาพของทีมงานมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนเชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะงานแต่ละแผนกมากน้อยแค่ไหนนะคะดูจากบริการของบริษัทค่ะว่าให้บริการครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนนะคะ การเข้าถึงปัญหาของลูกค้านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการ วิเคราะห์การ SWOT การ เข้าไป หาจุดดีจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปวิเคราะห์ปัญหาของลูกค้าถ้าสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจปัญหาของลูกค้าในมุมมองที่ลูกค้ายอมรับได้นะคะก็แสดงว่าบริษัทนั้นค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเพราะบางทีเนี่ยเราพูดตรงๆบางทีลูกค้าก็รับไม่ได้เหมือนกันนะคะเราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะคะะชื่อเสียงของบริษัทและผลงานนะคะสำคัญมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บริษัทต่างๆที่รับงานมานะคะจะต้องทำพอร์ตนะคะ พอร์ตก็จะเป็นโปรไฟล์ของบริษัทนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะสถานที่ตั้งและขนาดของบริษัทก็มีผลนะคะถ้าอยู่ไกลไปนะคะหรือว่าการทำงานไม่คล่องตัวนะคะบริษัทเล็กไปใหญ่ไปอะไรเงี้ยนะคะใหญ่ไปบางทีมันก็แพงไปแล้วก็เก็บเงินเขาเยอะเกินแบบนี้ก็มีนะคะหรือว่าแบบเข้าถึงยากจนเกินไปลูกค้าอาจจะไม่ไม่ต้องการก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีเนาะนะคะต้องพอดีกันระหว่างเราแล้วก็บริษัทลูกค้านะคะประสบการณ์และความยาวนานนะคะอ่านี่คือสิ่งที่ ลูกค้านะคะจะเลือกเรานะคะเลือกไม่เลือกก็ดูจากโปรไฟล์ของเราตรงนี้นั่นเองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะรวบรวม รายชื่อของบริษัทโฆษณา บริษัทสื่อนะคะที่เข้าขายนั่นเองว่าเราจะเขาจะเลือกใช้ใครบ้างตอนนี้นะคะอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะที่เขา list มาบางทีจะเป็นสิบบริษัทเลยก็ได้ที่โปรไฟล์ดีแต่ว่าสุดท้ายเขาจะเริ่มติดต่อเลือกเพียง หนึ่งถึงสาม บริษัทเท่านั้นนะคะเขาก็จะส่งแบบสอบถามหรือว่าเชิญเราไปพูดคุยหรือว่าเชิญเราไปเยี่ยมชมบริษัทของเขาไปดูสินค้าและบริการเมื่อไหร่ได้เทียบเชิญแบบนี้แสดงว่าบริษัทเราติดหนึ่งในสามแต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกเลือกก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะประเมินความสามารถนะคะเช่นอาจจะให้เราทำวิจัยให้เราลองนำเสนอแผนงานหรือว่าให้ทำแคมเปญในส่วนนี้จะต้องเป็นส่วนที่เราต้องโชว์ศักยภาพอย่างเต็มที่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังการถูกขโมยข้อมูลในเรื่องของไอเดียต่างๆไปด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าพึงพอใจนะคะเขาก็จะเชิญเราทำสัญญานั่นเองเห็นไหมคะว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยถูกใจแล้วก็ เลือกใช้บริการเลยนะคะก็จะดูจากหลายๆอย่างประกอบกันเพราะฉะนั้นใครที่จะทำธุรกิจนะคะด้านสื่อด้าน Production House บริษัทโฆษณาอะไรต่างๆนะคะจะต้อง รอบคอบทีเดียวนะคะแล้วก็ มีขั้นตอนการทำงานที่รัดกุมมีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของพวกหนังสือสัญญาอะไรต่างๆนะคะซึ่งก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบริษัทนั่นเองนะคะในการทำสัญญานะคะอันนี้ก็คือ complete แล้วเขาเลือกเราแน่นอนนะคะในการทำสัญญาเนี่ยนะคะดูด้วยว่าในสัญญาเนี่ยต้องระบุนะคะใจความสำคัญต่อไปนี้นะระบุวันเวลาในการทำสัญญานะคะบริการที่กิจการจะให้ทำแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนถ้าเยอะเกินไปแต่ว่า เยอะกว่าที่ตกลงกันไว้อะไรเงี้ยนะคะมันก็จะเกินงบประมาณเกินวงเงินของเรานะคะเราก็จะผลิตให้เขาไม่ได้นะคะสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเหนื่อยเปล่านะคะะคิดค่าตอบแทนยังไงนะคะ ตกลงให้แน่แน่แน่ชัดนะคะต้องมีหนังสือสัญญานะคะต้องมีหนังสือสัญญาแน่นอนไม่งั้น ยิ่งแบบจบใหม่บริษัทเปิดใหม่เนี่ยนะคะคือความเสี่ยงสูงมากนะคะทั้งเราและทั้งเขานะคะการเรียกเก็บเงินนะคะและวิธีการจ่ายเงินได้ยังไงเช่นวางมัดจำก่อนเท่าไหร่นะคะแนะนำนะถ้าจะแนะนำก็คือควรจะ เก็บเงินมัดจำก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็เสร็จแล้วแบ่งอาจจะแบ่งเป็นงวดก็ได้สามงวด หรือสองงวดนะคะหรือจ่ายหมดเลยหรือจ่ายหมดเลยส่วนใหญ่จะน้อยมากเนาะ win-win กับลูกค้านะคะค่าคอมมิชชั่นสื่อ ใครจะเป็นคนจ่ายอะไรยังไงก็ต้องตกลงกันให้ให้ละเอียดเรียบร้อยนะคะอ่าสิทธิความเป็นเจ้าของข้อมูลนี้สำคัญมากหลังจากที่งานตัวนี้เสร็จแล้วนะคะอ่าลิขสิทธิ์เป็นของใครลิขสิทธิ์เป็นของใครรวมถึงเราจะขอลิขสิทธิ์จากงานจาก ส่วนไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์นะคะมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะข้อกำหนดเกี่ยวกับความเสียหายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะใครจะรับผิดชอบอะไรยังไงก็ต้องตกลงกันนะคะแล้วก็ระยะเวลาของข้อตกลงสัญญานะคะว่าเราจะทำงานให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในขอบเขตระยะเวลาเท่าไหร่นะคะทั้งหมดทั้งมวลเมื่อเราเปิดบริษัทแล้วเนี่ยทุกอย่างคือความเสี่ยงนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามั่นใจนะคะมีศักยภาพมากพอเราก็ไม่ต้องกลัวเราก็ลุยเลยนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะนะคะในเรื่องของ CRM นะคะก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่านะคะทุกท่านเนี่ยถ้าหากว่าสนใจทำธุรกิจนะคะจะเข้าใจในเรื่องของการทำ CRM มากขึ้นนะคะจะเข้าใจในเรื่องของการที่เราจะต้องพยายามประนีประนอมรักษาความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้าไว้นะคะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ